ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอนก็ได้เดินทางมาวัดปู่40เนาะค่ะมา ย้ำโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มาตามหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดไปฝากพี่น้องเนาะค่ะว่าปู่ย้ำตัวเดิมบ่หรือว่าเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอนก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอดกับสิพาเขาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
มันช่วยเราคิดบวกตลอดได้เลย
ไม่ช่วยครับบวกอยู่
อย่าไปใช้ชีวิต ในทางลบเด้ ใช้ชีวิตในทางบวก ได้ มันสิบวกขึ้นบวกขึ้น มันก็ได้คิดแต่นำเลขไปนอนฝันเอาแต่เลขเด้มันบ่ธรรมดาเด้ การลงทุนมีความเสี่ยง 100%เต็ม ถ้าซื้อคันลงทุนไปแล้ว มันสิมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง อิหยัง สมหวัง สองตรงกันข้าม แต่ว่าที่แน่ๆมันก็ดีกว่าเดาอยู่เดิเนาะ
ครับ
ดีกว่าเดา มันมีสถิติมี ถ้ามันบ่ยากจนเกินไปมันสิออกสองคู่ ปี 64 65ยังไม่หลุด เพราะว่ามันสิลดได้แล้วมัน 30งวดที่ 39เนาะ งวดที่ 39สูตรนี้เด่นที่0กับ8สูตรนี้เด่นที่4กับ5จับคู่กับ789เด่น เมื่อส้นแล้ว ได้ตัวนี้ ออกตามในวงกลม ออกในงวดในออกในวงกลม แต่ว่ามันออกตัวกลับ
ค่ะ
เขาเน้นสองคู่ คือ03กับ83เขาเน้นไปที่ตัวตรงๆ เป็นงวดที่28งวดที่28ออกตัวกลับงวดเดียว37งวดออกตรงๆนี่งวดที่39ในวงกลม ในตลอกของมัน เป็นงวดที่39ถ้ามันบ่ขี้ข้านเดินมันออกจังซี่ล่ะนี่8558เลย มันบ่ขี้ข้านเดิน แต่ว่าเลขดังอย่ามาทับมันเด้อ บอกมันเด้อพรพระรวยเอ้ย อย่ามาทับเลขปู่40เด้อว่าจังซี่
ค่ะปู่
ก็เจ้าสิเอาเลขปู่40ออกงวดนี่
ค่ะ ว่าสลับปู่จับไปโลด
แต่ว่าคนดังๆอย่ามาทับเลขปู่40แล้วมันซื้อบ่ได้เด้ เรียกตนคนยากคนทุกข์คนยากแน่เนาะ งานเวียกงานก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำ หาเงินไปซื้อข้าวซื้อน้ำบ่มีแล้วอย่างนี้ครับ เทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลาย
มาแต่ทำงานไม่ได้เหตุการณ์บ้าน
อันนี้นี่หลักสิบ8เม็ดเดียวงวดที่33หลักหน่วย งวดที่27หลักร้อย2กับ3งวดที่29ที่แน่ๆสรุปแล้ว29 26งวดรวดออกตรงๆแกน้ำเพลินนี่ มันออกในวงกลม ขอเป็นงวดที่39แน่นี่ เอาแบบตรงๆก็ได้ตัวกลับก็ได้ในวงกลมมันนี่ นี่ละ ที่แน่ๆขอตัวตรงๆอันนี้ล่าง อันนี้บน โอ้บนนี่ วงกลมให้แล้ว วงกลมให้แล้วบน เน้นสุดๆในวงกลม ตัวนี้เป็นล่าง
ตามตัวบ่วงให้บ่คะ
ฮะ
ตามตัวบ่ได้วงให้บ่
เอากระวงแล้ว
เอาเน้น
วงแล้วนี่สามตัวก็ได้ เอา2กับ3ใส่
2กับ3
งวดที่29หลักร้อย อ๋อสถิติมันคือยาวแท้ ขอเป็นของเฮาจักงวดสองงวดเนาะ สามตัวตรงๆอย่าเพิ่มหยุด <laughs> อย่าเพิ่มพ่านก็ว่า ให้มันหมันเข้าไว้ก็ว่า
ค่ะ
เวียกหนึงบ่ได้เฮ็ดเนาะ หยุดตายตั้งงานอยู่หั่นบ่เป็นท่าเด้ตอนนี้เป็นเรื่องปิดนายางซ้ำบาด โอ้ย รายได้บ่มีเด้ก็จะสิมาเอารายได้นำตัวนี้ล่ะ
ครับผมสาธุปู่
สาธุอย่าตรงเลขดังเขาเด้อ
ทราบแบบอยู่ที่หมด
มีอยู่ตรงอยู่
คือสิบ่ตรงดอกเด้อเบิ่ง
นั่นปู
เจริญพรเจริญพร ฝันคิวๆเด้อ
ฝันก็ได้
ล่ะเอาน้ำปูนี่ล่ะค่ะ
รวยเร็วๆเด้อ
วันที่17อย่าลืมกลับมาเอาวงกลมเด้อ
เมื่อวันที่เมื่อวันที่17สิวงกลม85ตัวเดียวมื้อนี้บ่ทันได้บอกเด้อ
เอานี่
วงไปยังวงไปก็ถือแต่เลขดังเนาะ
ผมก็ว่ามันตรงกันเลย <laughs> ครับผม
งานมา
ครับผม โอ้งามอยู่ปู่
งามบ่
งามครับ
เนาะ
85นี่งาม
เลขงาม เป็นตาอั้นเร็วพร้อม
ครับ ผมก็วางซั่นเป็นตาอั้นเร็วพร้อม
เดี๋ยวแปลอั้นมันคือ
385นี่แหละครับ
มันจะมี3หลักร้อย
หลักร้อยมี3กับ2
มี3กับ2
ครับแต่คิดว่า
ของงวด 1หลักร้อยตัวเดียวมันก็ออก159 งวดที่ผ่านมา3ตัวเดียวหลักร้อยมันออก
ครับผม ครับผม
งวดนี้มันก็มีตัวเดียวอยู่แต่ว่าบ่ให้ตัวเดียวเลยใส่ทั้งสองตัว2กับ3
ครับ
ค่ะ
มันลงตัวเก่า
ค่ะ
ลงที่2กับ3หลักร้อยงวดที่29
ข้างล่างนี่ชุดเต็มแม่นบ่ค่ะปู่
นี่แหละสุดเต็ม เต็มอันนี้ สูตรนี้ก็เดินดีสูตรนี้ก็เดินดี เมื่อเฮาล่างต่อล่างมาส้นกัน มันเลยได้ตัวนี้
อ๋อ
ที่มาของวงกลม
ครับ
ที่มาของวงกลมนะคะ
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นเพราะว่าคันเฮาเอาสองสูตรมาส้นกัน
ค่ะ
ครับผมอ๋อ
ถือบ่ถือบ่ทราบนะเฮา
ครับผม
เฮามีความหวังสำนีเนาะ
ธรรมดาครับ
เฮาก็สิขาดตามสถิติมันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ปี64 65ยังไม่หลุด
ค่ะ
อย่าเพิ่มหลุดแต่ว่าให้คนทุกข์คนยากมันเศร้าทุกข์เศร้ายาก
ค่ะสา
สาธุ
โอ้ย
สาธุสาธุปู่
พระเจ้าสิเฮ็ดใส่ของเฮานี่ล่ะพิจารณาเอา
สาธุปู่ฟันบ่ค่ะปู่
โอ้ก็ยังว่าฝันว่างูเฮากัดส่วนน้องก็ยังว่า
อืม
มันก็ข้าวอ่อนตอนอยู่ติดอ่อนตอนอยู่โยก
อืม
มีแต่บอกย่านแต่มันตอดผู้อื่น
ค่ะ
เลยว่าโอ้ยอย่าติงอย่าติงอย่าติงซั่นดอกอยู่นิ่งๆซั่นดอกว่า
อืม
งูเห่ามีแต่ตัวซ้ำอยู่มือเฮาเนี่ย
ห่วย
งูเห่าน้อยหลายหลาย
ที่ประตูปู่วงตัวเทิง
เทิง
เท่านั้นแหละเนาะ
นี่ฮอดเทิงเทิงทางใต้
ค่ะ
ทางใต้บัดนี้มาซับอันรองเท้าเฮาปอกปอกอยู่
โอ้
ก็เลยยกขึ้นห้อยตอดพระซะน้อเลยว่าจังซี่ก็ยกขึ้นจังใดจังยกว่าวัวคาบกับเอ็นน้องเฮาโลด
โอ้
เอ้าคือเป็นจังซั่นบัดนี้เซ็ตออกกับต้นเต้นต้นเต้นนี่เอ้ามากำข้อมันมากำข้อมันแม่นซั่นดอกว่าซ้ำผิดมันบ่ทันได้แล่นว่าซั่น ก็บ่กล้ากำ
ครับผม
อุ้ยบ่กล้าจับดอกว่า มันนักกระเดียมน้องว่าซั่นก็จะว่า
ค่ะ
ก็เลยเหือพอดี
อืม
อืม
ติดอ่อนตอนเลยงูเห่าหน่อย
ติดแล้วมันบ่บัดนี้
ถ้าสิเป็นของเฮาหรือเป็นของไผเนาะซั่น
ซึ่งปู่อั่นฝันแบบนี้ปู่
บ่เคยฝัน
บ่เคยฝันบ่ค่ะ
คันฝันก็ฝันเห็นแต่งูจงอางใหญ่บักใหญ่ ตัวส่ำต้นตาลต้นหยังจั่งซี้
ว่า
เดี๋ยวมาจั่งซี้ คันฝันแบบนั้นถืกอยู่ตีถืกอยู่คันงูจงอางมันสิเป็นมาเล่นน้ำนะ
ค่ะ
เล่นน้ำอยู่หม้องพระสรงน้ำดีๆนะ
ค่ะ
เฮ็ดอ่างไว้แล้วเลี้ยวลงมา มันเปิด <coughs> เล่นน้ำตัวส่ำต้นพร้าวต้นหยังหั่นแหม
ค่ะ
ค่ะ
งูจงอางใหญ่ เล่นน้ำเกียกไปเกียกมา งวดมันออก71
โอ้
อันนั้นกัน มันฝันอันนั้นอยู่วันออก71นี่มันออก17
ค่ะ
งวดเขาปล่อย 611 6171เมื่อตอนออก6117
ค่ะ งวดนี้ได้ปู่สิตีเป็นตัวไหนคะนี่
บ่ตี
บ่ตี
บ่ตีให้แน่ว่าปู่
ถามความฝันเขาก็เว้าความฝันสู่ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ตีว่าเป็น
FC ไปตีเอาเด้อค่ะ
แต่ว่า
มันต้องมีอยู่ในเลขบนปู่นี่แหละค่ะ
ข้าน้อยเห็นแล้วค่ะ ถ้าปู่ลัทธิข้าน้อยเห็นแล้วค่ะ อยู่อันรถเทิงๆนี่แหละค่ะ
อยู่ทางเทิงนี่แหละเนาะ
ค่ะ
คันฝันเห็นเป็นตะเกียบเนาะ
ค่ะ
เป็นอีหยัง ส่วนล่างเขาก็เน้นแล้ว
ค่ะ
บนก็เน้นแล้ว เฉพาะในวงกลมนี่งวดที่ 20
27
ครับ เฉพาะในวงกลมเอาที่
ปู่ว่าวันที่ 17 ปู่สิวงตัวใดให้ก็ค่ะ วันที่ 17
วันที่ 17 ว่าสิวงเม็ดเดียว ว่าสิวงกลม 85 เม็ดเดียว
85 เม็ดเดียว
วันที่ 17 นี่ว่าสิวง นี่บนมันสิเป็นสักทีว่าบ่ให้แย่งเบิ่ง บ่ให้แย่ง
โอ้ บ่ให้แย่งเบิ่ง เดี๋ยว
ค่ะ
FC สิบ่ด่าเฮาอีกบ่ปู่
วงแล้ว
ค่ะ
เห็นบ่ มันเลยเป็นตัวนั้น
ค่ะ
ค่ะ
มันดี นั่นแหละตัว 26 งวดรวด
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่
งวดที่ 27
เลขสามตัว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคอยมันเดินเนาะ
ค่ะปู่
เดี๋ยวจะถึงเลขสามตัว
สาธุปู่
ปู่เน้นให้อีกแน่วันที่ 17 มงยารถมันเสียงดัง ย่าน FC บ่ได้ยินไหมคะ
มีสมันลาถ้าเอา งวดที่45มันจะมี5มี9บ่
ค่ะ
งวดที่ 45เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งวดที่45
มี5มี2มี9มี3
บนเด่น
บน
บน
งวดที่
อืม
ค่ะ
45มันเฮาสิเทียบมาใส่มันสิมีหยังบัดในวงกลม
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะตัวเน้นมันสุดๆ
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่ 45นั่นล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะปู่ มีลางสังหรณ์แล้ว
แต่ว่าเฮาเน้นให้แล้วมันอยู่ในหัน
ครับผม
ค่ะ
เห็นบ่
FC ท่านใดตาดีก็ได้ตาร้ายกับบ่มีโชคเด้อพี่น้องเด้อแอดเห็นแล้วค่ะ
แม่น นี่มันจะเป็นจังซี่เดี๋ยวลงตามๆหน่อยๆเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สี่ตัวเห็นบ่งวดที่45แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บนนะ
ค่ะ
เน้นตัวใดเฮาก็เบิ่งเอา
ค่ะ
ค่ะปู
อ๋อครับผม
แอดเห็นแล้วค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
มีแค่นั้น
แอดซองสอดแล้วปัดแล้ว
บ่ต้องรอวันที่17
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็
ส่วนก็มีซ้ำนั้นมี3 คู่แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเฮาเอางวดที่45มาเทียบใส่มันสิเห็น ตัวเดียวเห็นบ่
ค่ะ
จะ
ที่แน่ๆเฮาซ้ำนั้นล่ะมันน้อยแล้วบนเน้นไปที่ตัวไม่กลับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าล่างกลับด้วย
เอาล่างกลับด้วย
เฮาก็วัดดวงเบิ่ง
ค่ะมี
พิจารณาเบิ่ง
สำหรับแอดเองอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแล้วบนล่างจะมีอีหยังที่ผิดปกติอยู่ FC เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับตัวแอดเองเห็นแล้วค่ะ บนกับล่าง
เนาะ เห็นบ่
ค่ะ
ตัวนี้ก็บ่ผิดตัวนี้ก็บ่ผิดล่างล่างเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้งวดที่39ตัวนี้งวดที่39ถ้าเฮามาส่วนกันมันสิเด่นตัวนั้นคือตัวนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเฮาเอาเลขวิ่ง5กับ1มาวิ่งมันก็เหลืออยู่เม็ดเดียวเห็นบ่
ค่ะ
นี่หั่นละมื้อนั้นล่ะจังสิ เน้นให้85เม็ดเดียวล่าง
ค่ะ
ครับผม
กลับด้วยจริง
ค่ะ
<laughs>
ๆ
ครับผม
กลับด้วยนะคะ
อ่า เม็ดเดียวกลับด้วย
เอาชัดเจนเนาะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
เพราะว่าหน้ามันเดินต่อ
ค่ะ
ค่ะ
คันมันสิคร้านย่างมันบ่เดินต่อเด้ ต่อ
เลขวิ่งอันใดก็ค่ะปูเลขวิ่ง
เอ้ามันวิ่งหลายวิ่งเนาะ ตัวหนึงก็วิ่ง4กับ5เห็นบ่ ตัวหนึงก็วิ่ง7 8 9เห็นบ่
ค่ะ
อืม
ล่าง นั่นล่ะตัวนี้ก็วิ่ง0กับ5 โอ้0กับ8สูตรหนึงมันวิ่ง5กับ1
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเม็ดเดียวว่าวิ่งไปวิ่งมา เหลือเม็ดเดียว
ค่ะ
เห็นบ่
อืม
ส
ค่ะ
รุปง่ายๆง่ายๆเลย
ค่ะ
เอาชัดเจนค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ
ชัดเจนบ่
ชัดเจนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
เจริญพร
ะ
ปูค่ะ
สาธุ
เฮงๆ
สาธุ
สาธุค่ะ
สุขๆมัน
สา
ค่ะสาธุค่ะ
ธุค่ะ
ๆมีคนนิยมเบิ่ง
ค่ะสาธุ
สาธุปู่
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางดีๆ เด็ดๆ เนาะค่ะ จากปู่ 40 เฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่ก็มั่นใจเต็มที่เนาะค่ะ วันที่ 17 ค่อยสิเน้นให้ค่ะ สิวงกลม 58 หรือว่า 85 ตัวเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดมักกะจัด จวดจาดฟาดบึ้ม ถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เด้อค่ะ พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเท่านั้น ก่อนลงทุนเนาะค่ะ วิเคราะห์ให้ดี ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปแล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ